สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรนะครับ ทุเรียนออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้ วันที่6นะครับเมื่อวานวันที่5วันที่6นะครับวันพรุ่งนี้ก็วันที่7ครบ1เดือนของการ พ่นสารนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาโชยน้ำ นะครับโชยน้ำเพื่อจะส่งเสริมตาดอกให้ มีพัฒนาการที่ ดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมแล้งมา3 วัน 4 วันนะครับอากาศจะแห้ง นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะส่งยอดด้วยนะครับ ก็เลยมาโชยน้ำวันนี้นะครับ ยอดผมยัง ไม่ค่อยเข้าสีเท่าไหร่เนาะ ยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับ ก็เลยช่วงนี้น้ำค้างแรงมากนะครับเป็นน้ำเลยนะครับน้ำค้าง วันนี้เท่าเมื่อคืนนี้เมื่อตอนเย็นเดินเข้ามาสำรวจดอกแต่มันค่ำแล้ว ก็เลยไม่เห็นแล้วเช้ามาก็เลยมาเดินอีกดูอีกทีหนึ่งก็ สังเกตว่ามีบางต้นที่จะเริ่มออกแล้วนะครับ บางต้นก็เริ่ม ที่จะขยับบ้างแล้วนะครับต้องดูปลายๆนะมันออกช่วงปลายๆข้างบน ครับยอดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ยอดยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ยังไม่เข้มเท่าไหร่นะครับ แขนงนะครับ แมวมาจับนกตาย สังเกตถ้าข้างบนนะครับข้างบนมันจะออกมาก่อนนะครับ เรา นะฮะ มันมีตา ดอกที่เป็นตาดอกใหม่ตาดอกเก่านะครับสังเกตถ้ามันมี 2-3 ตุ่ม ออกเขียวๆใสออกเขียวๆขาวๆนะครับ นั่นก็เป็นการ ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าเห็นสักจุดสองจุด ก็เขาก็เริ่มมาแล้วนะครับ เดินดูเช็คดูครับว่าจะ แต่ว่ามันต้องส่งเสริม ยอดก่อนนะครับให้น้ำนี่ ก็สังเกตดูเหมือนกันนะ ช่วงนี้จับตาดูออกไปนอกสวนไม่ได้ ต้องจับตาดูเขา ทุกๆวันนะครับทุกๆเช้าวันนี้จะให้น้ำแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มสังเกต เขาพัฒนาการเร็วมากนะครับ ถ้าให้น้ำไม่ทันมันก็จะ แดดมามันจะแห้งไปเลยนะ แห้งไปเลยนะครับต้องจับตาดูช่วงนี้ให้ดีๆนะครับ บางที มันออกมา แล้วแต่ว่าไม่มีน้ำเลี้ยงก็ ทำให้แห้งฝ่อไปได้นะครับเพราะอากาศตอนกลางวันเนี่ยร้อนมาก กลางคืนเย็นนะครับ การปรับ อุณหภูมิเขาก็ ยากเหมือนกันนะ ทำทุเรียนเนี่ย ยังแห้งๆอยู่เลยผมต้องใส่แว่นตาดูด้วย ไม่งั้นผมมองไม่เห็นนะครับ นี่แว่นตา อย่างเขา50 ปีแล้ว <laughs> เอ้ยทำทุเรียน เนี่ยฮะมันจะมีฟอร์มตาดอกที่เป็นฟอร์มเก่ากับฟอร์มใหม่นะครับ นี่เป็น ตัวใหม่ตัวเก่า เห็นไหมครับเนี่ย ก็มันจะออกตามตรงนี้นะฮะ เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำแล้วก็เดี๋ยว จะมาค่อยสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับมันจะเขียวๆนะครับเนี่ยแหนงเนี่ยเห็นไหมมันออกตรงแหนงที่เราตัด ถ้าเราแล้งน้ำก็จะเป็นดอกนะครับ เป็นดอกให้เรานะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นตาดอก เก่านะครับ มันก็จะขึ้นแซมแซมมานะครับ แซมแซมมาไอ้ที่มันเป็นตาดอกเก่านี่แหละ จริงๆเราไม่ได้รูดออกเนาะมันก็เลยไม่รู้ว่า อันไหนอันใหม่อันเก่า จริงๆต้องรูดนะครับใส่ถุงมือก็รูด ฟอร์มตาใหม่จะได้ขึ้นง่าย ยังเงียบๆอยู่เลยผมเปิดน้ำให้มัน ขึ้นคลองสระก่อนเพราะว่ามันลดไปเยอะเหมือนกัน ผม ไม่ได้มาเปิดไว้เมื่อวานนี้ ก็เลยแห้งไปนะครับ ลืมนะครับแก่แล้วลืม เดี๋ยวพาไปดูต้นแต่ต้นใหญ่กันนะ มาเยอะแล้วนะครับต้นใหญ่ก็เบียดตีนหนูแล้วต้นอาจารย์ก็ยาวแล้ว ต้นอาจารย์ก็ยาวแล้วนะ เหลือแต่ต้นฝั่งสาม ไร่เนี่ย ฝั่งนี้เมื่อก่อนปีที่แล้วมันยังออกเยอะกว่าเพื่อนเลย แต่ปีนี้ยัง เงียบๆอยู่เดี๋ยวเช็คอีกทีนึงเช็ค 100% อีกทีนึง วันนี้จะเดินเช็ค วันนี้จะโชยน้ำไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เข้ามาเช็คอีกทีนึงนะ เพราะว่า นี่เห็นไหม แลมัน นี่ครับ นี่ครับ มันเริ่มจะมาแล้ว มาติดตาม ความเคลื่อนไหวของดอกทุเรียนต่อนะครับวันนี้นี่ฮะ เห็นไหมครับมันมาแล้วเริ่มมันมาแล้ว เนี่ยเป็นไข่ปลา เริ่มเป็นไข่ปลาแล้วนะครับ เริ่มเป็นไข่ปลาแล้ว นี่เห็นไหม ผมมองกล้องไม่เห็น เนี่ยครับเนี่ยมันเริ่มแดงแดงเลยเห็นไหม ถ้าไม่ได้น้ำชุดนี้ก็ มันจะฝ่อไปเลยนะครับเนี่ย เพราะอากาศมัน สวิงมาก ข้างบนนะครับมันก็จะออกแล้ว ก็ครบ30วันของการพ่นสารนะครับ ตามกิ่งนี้ถ้าสังเกตนี้เราก็เติมน้ำได้แล้ว มันจะออกเป็นไข่ปลาเล็กๆนะครับ นี่เป็นไข่ปลาเล็กๆแล้วก็ต้องมาเติมน้ำช่วยมันเนี่ยครับ เห็นไหม ต้องสังเกตครับต้องเข้าสวน ว่าแล้งกี่วัน คำนวณให้ว่ามันใบชั้นนอกชั้นในด้วย แล้วก็มาเดินสำรวจนะครับ อันนี้ ตาเก่า แล้วก็จะแลมองขึ้นไปข้างบน ถ้าเป็นตุ่ม เขียวๆเป็นก้อนๆขึ้นมา ก็ ส่งน้ำนะครับ เลี้ยงน้ำให้เขา ผมก็เดินมาเคลียร์ๆอย่างนี้แหละ <laughs> ตามภาษาถ้ามียอดนี้ก็เด็ดออก สังเกตไปโดยองค์รวมแล้วทั้งหมดกี่ต้นออกกี่ต้น ต้นที่ไม่ออกมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย มาเดินดู บางทีมองไม่เห็นก็ใส่แว่นตา เนี่ย บางทีเขาก็ อาจจะรอจังหวะ รอน้ำหล่อเลี้ยง ใบยังไม่เข้มเลยไม่เข้มพอ ตอนนี้ก็เมื่อก่อนมาเยอะเหมือนกัน เนี่ยข้ามมาต้อง3ไร่แล้ว ตอนนี้มันยังไงมากนี่ เขียวๆเห็นไหมครับ เนี่ยฟอร์มตา ข้างบนเริ่มมีแล้ว นู่นข้างบนนู่น บางทีเขาก็แอบมากลางคืนนะ <laughs> สำหรับวันนี้มัน แลมันไม่ค่อยเห็นเลยวันนี้ เดี๋ยวจะเช็คให้มัน นี่แหละครับความเคลื่อนไหวของแต่ละวันของแต่ละมื้อ อันนี้ก็ เน่าแล้วนะนี่เริ่มเน่าแล้วนี่ต้องทำแผลแล้วนี่เดี๋ยวมันจะเยอะมา ต้องตรวจเช็คด้วยป่วยนี่อย่างนี้เขาเป็นการรักษาเหมือนกันตรง เรียกจักระแร้นี่จักระแร้นี่เห็นไหมครับ เริ่มมี มอดเจาะแล้ว อันนี้แหนงนะครับผมไว้แหนง แหนงในเขียวเข้มเลย ใช่ไหม ยังเงียบอยู่เลยบางต้น ต้นนี้ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ ถ้าไม่มีก็ เดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยพามาดูอีกทีนึงนะแหนงดูแหนง เป็นไหมใช่ไหมเนี่ย นี่มาแล้วนี่ เป็นตะบูเป็นตะไข่ปลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป๊ะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวส่งเสริมให้มัน หล่อเลี้ยงบ้างนะครับใส่น้ำบ้าง ใช่ไหม โอ้ข้างบนมาแล้วนะ โอเคโอเคนะครับตอนนี้ อ่ะขอตัวลาก่อน <laughs> คลิปนี้จะยาว พบกันคลิปหน้านะครับ สุชาติสวนมูลเพชรก็เอาการพัฒนาของตาดอกมาฝากเพิ่มเติมนะครับ วันนี้จะโชยน้ำน่าจะประมาณ20นาทีนะครับ เพราะว่ามันแห้งมาก สังเกตดินที่ข้างล่างเนี่ยร้าวแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย